คุณผู้ชมฮะมันมีกฎอยู่ 1 ข้อเหมือนกันนะครับสำหรับหวายนะครับที่มันจะบอกว่าเราจะสม่ำเสมอหรือแม่นลูกกอล์ฟได้ขนาดไหนนะครับคือถ้า หัวไม้หรือหัวเหล็กก็ตามนะครับเดินทางไปไกลจากลูกกอล์ฟมากขนาดไหนเนี่ย ยิ่งเอากลับมาเดินโดนลูกกอล์ฟ มากยากมากเท่านั้นมากยากยากมากอะไรวะเนี่ย <laughs> ยิ่งหัวเหล็กเดินทางไกลไปจากลูกกอล์ฟมากแค่ไหนเนี่ยมันยิ่งเอากลับมาแม่นลูกกอล์ฟหรือโดนลูกกอล์ฟได้ดีเนี่ยยากขึ้นเท่านั้นครับดังนั้นการขึ้นไม้กอล์ฟหรือ backswing ให้มันพอดี กระชับไม่มากหรือน้อยจนเกินไปก็เลยเป็นเรื่องสำคัญเป็นที่มาของปัญหาที่เรียก1ปัญหานั้นว่า over swing ครับ over swing คือการขึ้นไม้กอล์ฟไปแล้วมันเยอะมากจนเกินไปทำให้ไม้กอล์ฟมันโหลดชี้ลงหาพื้นแบบนี้นะครับ หลายคนพยายามแก้วิธีนี้ แต่ไม่สำเร็จสักทีถ้าเรารู้สาเหตุง่ายๆนะครับเราจะแก้ง่ายมากมาดูการเคลื่อนที่ของแขนขวา แขนขวาเราทั้งชุดนี้นะครับ คนที่ over swing เนี่ยจะเห็นว่าบริเวณศอกขวาใต้ท้องแขนขวาเนี่ยครับ มันถูกเปิดขึ้นมาก เกิดพื้นที่บริเวณนี้ขึ้นมากทำให้ไม้กอล์ฟสามารถห้อยกลับมา over swing ข้างนี้ได้นะครับแต่ถ้าเราลองนึกภาพตามแบบนี้ง่ายๆพยายามให้บริเวณ ใต้ท้องแขนเนี่ยนะครับของแขนขวาแล้วนะ ขึ้นไป แล้วอยู่หน้าลำตัวไว้ ไม้กอล์ฟจะไม่มีทาง over swing ได้เลย นะฮะ backswing เสร็จ ปึ๊บ ศอกขวาใต้ท้องแขนขวาอยู่หน้าตัวไม่เปิดขึ้น มันจะ over swing คราวนี้นักกอล์ฟที่ขึ้นไม้กอล์ฟ over swing หรือขึ้นมาเยอะมากๆเนี่ยเอากลับมาโดนลูกกอล์ฟเนี่ย ยากต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อม เป็นเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวคราวนี้เอาง่ายๆแค่นี้ ให้ใต้ท้องแขนขวานะอยู่หน้าตัวไว้หน้าตัว ฮึบ นะครับ ทำแค่นี้ ไม่ปล่อยให้ใต้ท้องแขนขวานะมันชูหรือเปิดขึ้นมากอย่างนี้มากเกินไปอย่างนี้ไม้กอล์ฟโอกาส overswing สูงแน่นอนนะครับคราวนี้พอมาจับไม้กอล์ฟก็ ให้ความรู้สึกเดียวกับเมื่อกี้เลย ขึ้นเสร็จ ท้องแขนขวาอยู่หน้าตัว ไม่เปิดขึ้นนะฮะ โอเคลองซ้อมจากเบาๆก่อนฮึบ มา ฮึบ โอเค วันนี้ก็เอาเป็น1ทริคง่ายๆนะครับให้ไปลองฝึกซ้อมกันนะหลังจากยากมาหลายคลิปแล้วนะครับใครชอบกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ทาง YouTube นะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมวันอาทิตย์นี้ที่1พฤษภาคมนะครับ99 Hole Challenge นะครับฝากรอติดตามด้วยนะครับ